สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยสำหรับการที่คุณเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยก็คือคุณต้องเลือกผู้พูดที่ดีเช่นกันนะการที่เลือกผู้พูดที่ผิดเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่โคตรจะน่าเหนื่อยใจแล้วก็อึดอัดใจมากนะครับการที่เราไปฟังคนที่แบบแม่งไม่มีอะไรที่ดีที่น่าฟังเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะแพร่มแบบเรื่องตัวเองโอ้อวดชีวิตตัวเองโอ้อวดชีวิตที่เคยผ่านมาของมันว่าเอ้ยมันเคยทำอย่างงู้นอย่างนี้มันเคยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะซึ่งมันก็เป็นการโอ้อวดตัวเองเหมือนโชว์อีโก้ตัวเองเป็นการอยากให้รู้สึกว่าเอ้ยมีคนรับฟังฉันแล้วพอมันรู้สึกว่าฉันเนี่ยได้เติมเต็มอีโก้ของตัวเองจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะตีไปว่าเราเนี่ยกลายเป็นผู้ฟังของมันกลายเป็นผู้ตามมันอะไรประมาณนี้พอมันติดภาพเราเป็นแบบนั้นไปละมันก็จะพยายามทำตัวให้เหนือเราทำตัวให้เหนือเราทำตัวให้เหมือนแบบรู้มากกว่าเราฉลาดกว่าเราเก่งกว่าเราโดยที่ว่ามันคิดไปเองเพราะว่ามันแค่รู้สึกว่าเราเคยฟังมันนะครับถึงแม้ว่ามันจะพูดเรื่องอนาคตเป้าหมายมันแต่การกระทำแม่งก็สวนทางกันทุกวันนี้มันก็เหมือนเดิมไม่ได้ต่างอะไรเลยถ้าแม่งจะพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนเนี่ยตัดบทแม่งเลย